นอนอมัสการสบายดีสุขีเจริญพรบรรดาตนยนยมทานสาธุชนพุทธบริษัทท้งหลที่กำลังใหเกีติดตามมาชมมาฟังคลิปวิดีโอเมื่อนี้ซองเทลเลธรรมะอัตมาผาผา,าจามิรัตสุธรรมโกศานในมีโอกาสเดินทางมาบนท่องเที่ยวที่สำคัญอีกจุดหนึ่งอยู่ที่นครปักซีแขงจ็ประักปฏิเล่านั่นก็คือผู้เสลา ผู้สลาเป็นผู้หนึ่งที่มีความสูงโดดเด่นตั้งแต่าง,งานอยู่ทางฟังปเป็นตุ๊กนำคล้องของเมืองปากเสอ่าเป็นผู้ที่ปริสฐานพระพุทธัอูองค์ใหญ่องค์ประธานอ่าปนาใส่ทังทิตเวนออกปินหนาใส่นออนนใสมนํำคล้องแล้วก็เป็นผู้ที่อ่าปริสฐานสาลิธีกาถาเรียกว่าถาถูเหมือนอ่าของประธานใหญส่สร้างงวด พอทัญญาส้งงนุนแล้วก็เป็นสถานที่ปฏิสถานบัดว่าอาหามอยู่ทึงผู้เล่ๆแหง่งสิ่งสําคัญไปกว่านั้นก็คือเมื่อแขบต่างไกลไทยต่างทินได้มีโอกาสขึ้นมาถึงผู้สเสาเพราะว่าจะเป็นตอนเสาตอนแรกหรือตอนเทียงก็จะสามารถแนมเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองปักเซอย่างสวยงามซึ่งเมงเนียตมาได้มีโอกาสขึ้นมาก็เลยอยกจะนําคลิปบรรยากาศ ของสายผู้เสหล่าอยู่ทางผู้อ่าซึ่งสามารถแนมเห็นตัวเมืองปากเซอยู่ทางฝั่งตะวันอ,ออกของน้ำคลองแล้วก็มีคั้วขามจากนครปากเซมาทางเมืองพนทองอ่าเอิญมาคัวขามไม่น้ำคลองแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ของสายผู้ที่สวยงามโดดเด่นอ่าอยู่ทางฝั่ง,งตะวันอ,ออกของน้ำคลองซึ่งเป็นตัวเมืองปากเซยุดใจกลางของนครหลวงปากเซมัน ตั้งอยู่ที่แคมแม่น้ำเซโดนแม่น้ำเซโดนที่ว่าเป็นแม่น้ำสาขาหนึ่งที่ไหลผ่านต๊กใสแม่น้ำคลองอซึ่งเขาจะได้ยิยีูกก้เฒถาผร้แก่เพิ่นว่าเมืองปากเซก็คือน้ำเซโดนต๊กใส่น้ำคลองนั่นเองแล้วก็สามารถเนี่ยมาเห็นวิวทิวทัศน์ของเกาะดอนอ,อยู่ทางเนื้อเมืองปากเซไปก็คือแถวดอนเคาอ,อแถวดอนเคะที่นั่เห็นไก่กุงก็คือดอนคอเนาะ แล้วก็มีไดรลายดอนเลี่ยนไปทั้งเนื้อฉะนั้นวิวทิวทัศน์ของอสนามบินนครปักเซก็สามารถแนมเห็นอยู่ทังภูสลาช่วงนี้เป็นฤดูฝนฤดูฝนน้นำคลองอาจจะเปลี่ยนสีจากเคยเป็นสีเขียวก็จะกลับมาเป็นสีเหลืองคุณและยานนี้เป็นพายุเข,ขาทางนครปักเซเห็นไห้น้ำคลองขึ้นสูงแต่ว่าเมื่อเวลาเขาขึ้นมาทั้งเท,งทิงแล้วก็จะสามารถเบิงเห็น วิวทิวทัศน์ความจมงามของนครปักเซนได้ยา่างสมดังความตั้งใจที่ได้ขึ้นมาแล้วมื่อนี้อากาศดีอากาศดีาาศดวิวทิวทัศน์ก็งามตัวเมืองปักเซเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ปากแม่นำ้ำซีโดนต๊ะเซนน้ของแล้วก็จะาบานเทือนด้วยว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็จะเรียนตามลำแม่น้ำของ ฐานข้า,าเวเจเบงอยู่ทั้งจมผู้จังสีก็เห็นว่าเป็นดินเบาวางหลายอยู่ผู้อยู่ทั้งเมือล้างในะเป็นผู้บาดเจียงเป็นผู้บาดเจียงเป็นผู้บาดเจียงเชิงอยู่ทั้งฟังเป็นต๊ะเมืน้ำครองก็กเป็นสายผู้มาโลง่งปินหนาใส่กันเึ่งมีตำนานความเป็นมาหลายสิ่งหลายอย่างสปอร์ตในคนลวงปากเซ่อย่างนี้พวกห้องผได้มีโอกาสไม่เวลาเดินทางมาทีแล้วล่วงปากเซีเมืองปากเซ่แข็งจะประสักประเทศ่าก็สามารถ มาเที่ยวชมธรรมศาสตร์คืนผู้สเล่าเบิงวิวที่ทัทาสของนครปากเซได้ทุกเวลาเนาะเฉพาะยู่ที่ทึงผู้สเล่าเพิ่งก็มีสถานที่วัดว่าอาหามจบงามลายสิ่งลายยางสิ่งปลุกส้างเป็นบอลตอนฮับครับซูอ,อตัวยันโยมที่มีโอกาสมาเที่ยวมาชม ฉะนั้นก็ถท่ว่ามืนอนี้เป็นคลิปน้หน่อยฝากไว้อย่างนี้ก็ฮาวผได้มีโอกาสมีเวลาก็มาบึ่งมาส่วนกันเดอ้อบึ่งแล้วถือใจก็ฝากก็ไลค์กดแชร์ให้เป็นสะพานทำมาทานบุญอีกหน่เด้อสาธุสาธุสาธุ